ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ยมหอมนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด pcp ร่อง 35 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมข้อไก่อลูสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มือสอดท้ายเจาะนะครับ รองแก้มสองข้าง กิบมือมีร่องนิ้วนะครับ ด้านหน้า เจาะร่องกันลื่น3ร่องนะครับ โชว์หลอดนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับ จะเอาทรงไหนนะครับ มีทรงหลากหลายนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.